สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านโกลเด้นทาวน์เฉลิมพระเกียรติสวนหลวง ซอยเฉลิมพระเกียรติรเก้า ซอย สามสิบ แยก สิบสี่ ถนนกาญจนาภิเษก แขวงดอกไม้ เขตประเวศ กรุงเทพมหานครค่ะ หมู่บ้านนี้มีความ ไพรเวท เงียบสงบ น่าอยู่มากค่ะ ทั้งโครงการมีแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ หลังคาเรือน เราเข้าไปชมในตัวบ้านกันนะคะ บ้านหลังนี้มีทั้งหมด สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง และ หนึ่ง ห้องครัว
และมีเนื้อที่ สิบหกจุดหก ตารางวา
ชั้นล่างจะมีห้องอเนกประสงค์ให้อีกหนึ่งห้องค่ะ ในส่วนของห้องครัวเจ้าของใจดี แถมเคาน์เตอร์ล้างจาน เครื่องดูดควัน ปั๊มน้ำ และถังสำรองน้ำ
ห้องน้ำชั้นล่างจะอยู่ติดกับห้องอเนกประสงค์ค่ะ
เราเดินขึ้นไปชมชั้นสองกันนะคะ ห้องนี้จะเป็นห้อง master bedroom แถมเครื่องปรับอากาศให้อีกหนึ่งเครื่องค่ะ และในส่วนของห้องนี้นะคะ จะเป็นห้องนอนที่สอง
เจ้าของบ้านแถมผ้าม่านให้ทั้งหลังค่ะ
ห้องน้ำชั้นบนจะอยู่ระหว่างห้อง master bedroom และห้องนอนที่สอง ภายในโครงการมี Clubhouse สระว่ายน้ำ ฟิตเนส พร้อมกล้อง CCTV และรปภ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ หมู่บ้านหลังนี้เชื่อมต่อได้หลายเส้นทาง เชื่อมต่อถนนบางนาตราด ถนนมอเตอร์เวย์ ถนนกาญจนาภิเษก ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ ใกล้สวนหลวงรเก้า ใกล้เมกะบางนา ใกล้มหาวิทยาลัยรามคำแหงสอง ใกล้โรงพยาบาลไทยนครินทร์ ใกล้เซ็นทรัลบางนา เรามีบริการจัดสินเชื่อให้ฟรี พร้อมยินดีให้คำปรึกษา มีให้เลือกทุกธนาคาร พร้อมอัตราดอกเบี้ยพิเศษ และวงเงินสูงสุด เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมิน ความพิเศษของบ้านหลังนี้อีกหนึ่งอย่าง คือลูกค้าสามารถผ่อนตรงกับเจ้าของได้ด้วยนะคะ ไม่เช็คเครดิตบูโร สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สาม สี่ เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า เอเจนต์กวางรับสายค่ะ